ทุกวันนี้มีคนมากมายที่แม่งเกิดมาครบ 32 แต่ใช้ชีวิตแบบไร้ค่า มือดีๆ เอาไว้นั่งพิมพ์ด่า ตาดีๆ เอาไว้นั่งจับผิด แขนขาดีๆ เอาไว้นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำหาอะไรกับชีวิต ส่วนสมองเต็มไปด้วยขยะเปียก เพราะเสือกแต่เรื่องคนอื่น ไม่คิดหาความรู้ใหม่ ไม่คิดหาทางสร้างอนาคต แต่ในขณะเดียวกัน คนที่ตาบอดจริง ๆ ยังออกไปหางาน คนที่แขนขาขาดยังพยายามดิ้นรนเลี้ยงตัวเอง ไม่คิดงอมืองอตีน ไม่ขอร้องใคร ไม่รอโชคช่วย คนกลุ่มนี้ต่างหากที่โคตรน่านับถือ เพราะเขาสู้ทั้งที่ไม่ครบ ทีนี้คำถามแม่งโคตรชัด แล้วมึงล่ะ ครบทุกอย่างแต่ชีวิตยังห่วยแตกอยู่ได้ไง สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย คนบางคนมือดีๆ ใช้มือนั่งพิมพ์ นั่งด่า นั่งเถียง นั่งแซะคนอื่นหน้าจอ คนบางคนตาดีๆ สอดส่าย จับผิดคนอื่น ดูแต่เรื่องไร้สาระ มองหาแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต คนบางคน แขนขาดีๆ แต่กลับนั่งนั่งนอนนอนๆขี้เกียจไปวันๆ ไม่ก็เดินไปหาแต่สิ่งไม่ดี แต่กับคนบางคน ตาบอดแท้ๆ ยังออกไปหาเงิน พิการแท้ๆ ยังออกไปทำมาหากิน ไม่สมประกอบ ยังสู้ ไม่คิดงอมืองอตีน ไม่คิดเป็นภาระใคร ไม่คิดจะขอร้องให้ใครช่วย หรือเห็นใจ ก็คิดเอาแล้วกันว่า คนบางคนชีวิตมันทำไมห่วยแตก บางคนจบมาเป็นปีๆ ไม่คิดหางาน ยังแบมือขอเงินพ่อแม่ อยู่เลย ก็คิดเอาแล้วกันว่าทำไมคนจำนวนมากลำบากขัดสน ความรู้ดีๆ เต็มโซเชียลไปหมด แม่ง ไม่คิดจะเปิดหาดู ไม่คิดเอาข้อมูลดีๆ ใส่หัวกะโหลก ไถโทรศัพท์ดู ส่อง เสือก เรื่องชาวบ้าน เห็นอะไรขัดใจ ไม่ถูกใจแวะเถียง ในสมองมีแต่ขยะเปียก มีแต่เรื่องที่รู้แล้วไม่มีประโยชน์กับชีวิต แล้วจะเอาความรู้ที่ไหน หาเงิน เรื่องทำมาหาแดก ไม่คิด สนใจ ใส่ใจแต่เรื่องคนอื่น
ทีนี้พอรู้ยังทำไม คนที่เคารพตัวเองจริงๆ คนที่กระหายความสำเร็จจริงๆ คนที่รักตัวเองจริงๆ เขาจะทุ่มเททุกอย่างให้กับอนาคตตัวเองและยอมทำยอมแลกทุกอย่าง ผมโคตรนับถือคนในภาพเลย ความจนแม่งน่ากลัวจริงๆ เขาไม่มีครบ ยังสู้เลย สิริทัศน์ สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อ 21 มิถุนายน เวลา 11:36 น.
ชีวิตติดหล่ม หลายคนยังไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชีวิตตัวเองมันไม่ขยับไปไหน ทั้งที่กูก็เห็นอยู่กับตาว่า มึงมีพร้อมกว่าคนอีกตั้งเยอะ มึงมีตา มีแขน มีขา มีสมองครบๆ แต่กลับเลือกเอาของดีพวกนี้ไปใช้ในทางห่วยแตก ใช้มือพิมพ์ด่า แทนที่จะใช้หางาน ใช้ตาจับผิดคนอื่น แทนที่จะหาความรู้ใหม่ ใช้ขาเดินเข้าร้านเหล้าแทนที่จะเดินหาช่องทางทำมาหากิน นี่แหละกับดักของคนที่คิดว่าตัวเองยังพอมีเวลา พูดง่ายๆคือ มึงใช้ชีวิตเหมือนมีบนเก่าค้ำอยู่ ทั้งที่จริงๆ แม่งไม่มีอะไรเหลือเลย ผลก็คือ มึงติดหล่มวนซ้ำอยู่กับความเคยชิน ที่แม่งไม่มีค่าอะไรเลย ตื่นมาก็หยิบโทรศัพท์ เลื่อน ดู เสือก ด่า เถียง แซะ แล้วก็หลับไป ตื่นมาอีกวันก็ทำเหี้ยๆแบบเดิม ที่เจ็บกว่าคือ ในหัวมึงดันคิดว่า เดี๋ยวกูก็หาทางได้เองแหละ แต่ความจริงคือ มึงไม่ได้หาทางอะไรเลย มึงแค่หลอกตัวเองไปวันๆ รอเวลาให้ชีวิตแม่งพังช้าๆ มึงเลยยังอยู่ที่เดิมเหมือนเหยียบโคลน ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม ในขณะที่คนตาบอด คนพิการ คนที่แม่งขาดแขนขา เขาไม่มีของให้ใช้ครบเหมือนมึง แต่เขากลับไม่ยอมแพ้ เขาเดินออกไปเจอโลกจริง สู้จริง ล้มก็ลุกใหม่อีก ไม่อาย ไม่บ่น ไม่รอใครช่วย นี่แหละ คือความแตกต่างที่แม่งตบหน้ามึงเต็มๆ ความจริงแม่งโหด คือชีวิตมึงไม่ได้ติดที่โชคชะตา ไม่ได้ติดที่สังคม ไม่ได้ติดที่ใคร มึงติดอยู่ที่นิสัยห่วยๆของตัวเอง ที่เลือกสบาย เลือกง่าย เลือกเสือกมากกว่าเลือกสู้ ทีนี้ถ้ายังไม่เปิดตา มึงก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนตาย ไม่ต่างจากศพเดินได้
สมองเต็มไปด้วยขยะ แต่ไม่มีทางออก มึงเคยสังเกตไหมว่า เวลามีเรื่องดราม่าอะไรเกิดขึ้นในสังคม คนจำนวนแม่งเป็นล้าน พร้อมใจกันเข้าไปเสือก ไปเถียง ไปสาดน้ำลาย แต่พอมีคอนเทนต์ดีๆ สอนวิธีทำมาหากิน สอนวิธีสร้างอนาคต แม่งเลื่อนผ่านเหมือนไม่เคยเห็น แบบนี้จะไม่เรียกว่าสมองเต็มขยะ แล้วจะเรียกว่าอะไร ในหัวของมึงทุกวันนี้ มันไม่ได้มีข้อมูลที่สร้างประโยชน์ มีแต่เรื่องดราม่าคนอื่น มีแต่คำด่าคำเถียง มีแต่คลิปไร้สาระที่เอาไว้หัวเราะแป๊บเดียวแล้วก็หายไป เหมือนเทอาหารเสียเข้ากระเพาะทุกวัน กินเข้าไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น มีแต่ทำให้ร่างกายเน่า สมองมึงก็เป็นแบบนั้นแหละ กินแต่ขยะจนไม่เหลือพื้นที่ให้ของดีเข้ามา แล้วผลลัพธ์คืออะไร คือมึงเอาเวลาและพลังงานทั้งหมด ไปจมอยู่กับเรื่องที่ไม่ได้ทำให้มึงก้าวหน้าเลย มึงรู้หมดว่าใครทะเลาะกับใคร ดาราคนไหนเลิกกับใคร แต่ถามจริง มึงรู้ไหมว่าเงินเดือน 15,000ที่มึงใช้ทุกเดือนจะหมดเมื่อไหร่ มึงรู้ไหมว่าถ้ามึงตกงานวันนี้ มึงอยู่ได้กี่วัน ไม่รู้หรอก เพราะสมองมึงแม่งไม่ได้เอาไปคิดเรื่องอนาคต เอาไปยัดแต่เรื่องส้นตีนของคนอื่น และนี่คือวงจรห่วยแตกที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเผชิญหน้า สมองเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่ได้ใช้สร้างอะไรเลย เหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยขยะ วางของใหม่ไม่ได้เพราะพื้นที่มันถูกยึดหมดแล้ว มึงก็เลยไม่มีทางออก ไม่มีช่องว่างให้ความรู้ใหม่ๆเข้ามา ไม่มีทางเปิดหูเปิดตาได้จริง ลองคิดดีๆ คนตาบอดที่ไม่มีโอกาสเสพโซเชียลเหมือนมึง เขายังหาทางสร้างรายได้ด้วยมือ ด้วยแรง ด้วยความพยายามของเขาเอง แล้วมึงที่มีสมองพร้อมๆ แต่เลือกเอาไปยัดขยะทุกวัน ยังจะมีหน้าบ่นอีกเหรอว่าชีวิตมันไม่ดี
ข้ออ้างที่ฆ่าชีวิต ทุกครั้งที่ชีวิตมึงไม่เดิน มึงไม่กล้าส่องกระจกดูตัวเองหรอก แต่มึงเก่งนักเรื่องหาข้ออ้าง กูจนเพราะสังคมไม่แฟร์ กูไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น กูไม่เก่งเลยไม่มีทางสำเร็จ ฟังดูแม่งเหมือนจริง แต่เอาเข้าจริง มันก็แค่ข้ออ้างห่วยๆที่มึงสร้างขึ้นมาปกป้องความขี้เกียจของตัวเองเท่านั้นแหละ ข้ออ้างพวกนี้แม่งทำงานเหมือนยานอนหลับ กรอกเข้าหัวทุกวัน มึงก็หลับลึกอยู่กับความฝันลมๆแล้งๆ ว่าสักวันโชคจะเข้าข้าง ทั้งที่จริงไม่มีหาอะไรจะเปลี่ยน ถ้ามึงไม่ลุกเอง แล้วข้ออ้างมันก็ครอบโหด เพราะมันพรากเวลาไปทุกวัน เวลาที่ควรเอาไปพัฒนาตัวเอง มึงกลับใช้มันไปกับการอธิบาย ว่าทำไมกูถึงไม่ต้องทำ คนพิการบางคนไม่มีแขน ไม่มีขา แต่เขายังลากสังขารออกมาขายของ ขับมอเตอร์ไซค์ดัดแปลง วิ่งหางานเล็กๆน้อยๆเพื่ออยู่รอด เขาไม่มีข้ออ้าง เพราะรู้ว่าถ้าเอาแต่บ่นชีวิตแม่งจะหายไปกับความสงสารทันที ตรงข้ามกับมึงที่ครบทุกอย่าง แต่เลือกหลบหลังข้ออ้าง เหมือนลูกหมาไม่กล้าเผชิญโลกจริง จำไว้นะ ข้ออ้างทุกข้อที่มึงพูดออกมา ไม่ได้ฆ่าใคร แต่มันฆ่าอนาคตมึงทุกครั้ง มันตัดโอกาส มันขโมยความกล้า และมันปิดประตูความสำเร็จทุกบาน ทีนี้ถามตัวเองให้ตรง มึงจะเลือกอยู่กับข้ออ้างต่อไป จนกลายเป็นซากเดินได้ หรือมึงจะโยนข้ออ้างมึงทิ้ง แล้วเริ่มสร้างทางใหม่สักที
เริ่มเปลี่ยนจากตรงไหนก่อน
การเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ต้องรอสูตรลับ ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย สิ่งที่มึงต้องเริ่มจากวันแรกเลยคือ ตัดขยะออกจากหัว นี่แหละจุดแรกที่ต้องลงมือ เพราะถ้าสมองยังเต็มไปด้วยเรื่องดราม่า เรื่องเถียงไร้สาระ เรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอนาคตมึง ต่อให้มีโอกาสทองวางที่ตรงหน้า มึงก็ไม่มีที่ว่างจะหยิบมันมาใช้ เริ่มง่ายๆด้วยการตัดเวลาที่เสียเปล่า เลิกเลื่อนโทรศัพท์แบบไร้เป้าหมาย เลิกเข้าดราม่าที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น เลิกเสพแต่เรื่องที่แม่งกินพื้นที่สมองจนแน่น แล้วแทนที่ด้วยการฟังเนื้อหาที่เพิ่มค่าให้ชีวิต อ่านสิ่งที่ทำให้มึงรู้จักหาเงิน ทำธุรกิจ หรือพัฒนาตัวเอง มันอาจจะไม่สนุกเหมือนดูคนด่ากัน แต่แม่งคือสิ่งที่สร้างทางรอดจริง ๆ ต่อมาคือหยุดข้ออ้าง ทุกครั้งที่ปากมึงกำลังจะพูดว่าทำไม่ได้เพราะ ให้หุบปาก แล้วเปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้เป็นกูจะหาทาง ฝึกแบบนี้จนติดเป็นนิสัย เพราะทุกข้ออ้างที่มึงยกขึ้นมา มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่ฆ่าอนาคตซ้ำๆ ถ้าอยากหลุดจากวงจรห่วยๆ มึงต้องเริ่มตรงนี้ แล้วอย่ามัวรอแรงบันดาลใจจากใคร มันไม่มาแน่ๆ แรงจริง ๆ มันเกิดจากการที่มึงเริ่มลงมือ ถึงจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เดินไปสมัครงาน ลงมือขายของ ทดลองทำอะไรใหม่ๆ นั่นแหละคือไฟที่จะปลุกมึงเอง ไม่ใช่นั่งรอไฟจากคำพูดใคร เริ่มเปลี่ยนวันนี้จากสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงหน้า ไม่ต้องคิดยาก ไม่ต้องคิดไกล เอาให้พ้นจากความห่วยในหัวก่อน และชีวิตแม่งจะเริ่มขยับ เพราะจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนคือ การไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ที่เดิมอีกต่อไป
ลงมือจริง ไม่ใช่แค่คิด ความคิดแม่งดีหมดแหละ ทุกคนมีความฝัน มีไอเดีย มีภาพสวยหรูในหัวเต็มไปหมด แต่ทำไมความจริงแม่งยังอยู่ที่เดิม ก็เพราะมึงไม่เคยลงมือจริงนั่นแหละ มึงมัวแต่คิด คุย ฝัน แต่มึงไม่เคยเอามือไปจับ ไม่เคยเอาตีนไปเดิน ไม่เคยเจ็บตัวจริงกับการทำ ชีวิตแม่งไม่ได้รอคนคิดเก่ง แต่มันรอคนที่กล้าลงสนาม ลองทำจริง เจ๊งจริง แล้วเรียนรู้จริง คนที่เริ่มขายของออนไลน์วันแรก อาจจะขายไม่ได้สักบาท แต่มันได้เรียนรู้ คนที่เริ่มงานใหม่ อาจจะพลาดจนโดนด่า แต่แม่งก็ได้ทักษะเพิ่ม คนที่เริ่มธุรกิจเล็กๆ อาจจะเหนื่อยจนจะถอดใจ แต่แม่งก็ได้เห็นเส้นทางจริง ๆ ไม่ใช่ฝันลมๆ สิ่งที่ฆ่าคนส่วนใหญ่ คือการคิดวนซ้ำแบบไม่กล้าเริ่ม มึงมัวแต่ถามว่า ถ้าทำแล้วเจ๊งล่ะ ถ้าไม่ work จะทำยังไง คำถามพวกนี้ไม่มีวันหาคำตอบได้หรอก จนกว่ามึงจะลองจริง แล้วเจ๊งจริง ถึงตอนนั้นคำตอบมันจะชัดจนตบหน้ามึงแรงๆว่า อะไร work อะไรไม่ work อย่าลืมว่า คนพิการยังลุกขึ้นไปทำได้ ทั้งที่แม่งไม่มีของครบเหมือนมึง แล้วทำไมมึงที่มีพร้อมทุกอย่าง ถึงเอาแต่คิดแต่ฝัน ความแตกต่างมันอยู่ที่การลงมือนี่แหละ ถ้ามึงไม่ทำชีวิตแม่งก็จะเป็นได้แค่แผนบนกระดาษ คำพูดสวยหรูบนโซเชียลที่ไม่มีค่าอะไรเลย เริ่มเลยวันนี้ ไม่ต้องรอความมั่นใจ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมแม่งไม่มีจริงในโลก ลงมือก่อน เจ็บก่อน ล้มก่อน แต่มึงจะโตขึ้นจริง นั่นแหละ คือเส้นทางเดียวที่จะพามึงออกจากชีวิตห่วยๆ ที่ติดลมอยู่ตอนนี้ ความคุ้มค่าของการลุกขึ้นสู้ ถามจริง การลุกขึ้นมาสู้มันเหนื่อยไหม เหนื่อยชิบหายแน่นอน มันเจ็บบ้าง ล้มบ้าง เสียใจบ้าง แต่ทุกแผลที่มึงได้ มันคือเหรียญตราของคนที่กล้าใช้ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่ศพเดินได้ที่นั่งมองวันเวลาหมดไปฟรีๆ ความคุ้มค่าแม่งเริ่มตั้งแต่วันแรกที่มึงลงมือ มึงจะได้รู้สึกว่ากูคุมชีวิตตัวเอง ไม่ใช่รอให้โชคหรือใครมาลาก มึงจะได้ภูมิใจในตัวเอง ถึงแม้มันยังไม่สำเร็จ แต่มึงรู้แล้วว่ากำลังเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ย่ำเท้าอยู่กับที่เหมือนที่ผ่านมา และเมื่อวันหนึ่งผลลัพธ์มันโผล่มา ไม่ว่าจะเป็นรายได้ก้อนแรก ธุรกิจเล็กๆ ที่เริ่มมีลูกค้า งานที่ทำแล้วเห็นค่าในตัวเอง ความภูมิใจแม่งล้นจนคำพูดไม่พอ มึงจะเข้าใจทันทีว่าทุกหยดเหงื่อ ทุกครั้งที่กัดฟันสู้ มันไม่เสียเปล่าเลย มันคือการซื้อชีวิตใหม่ที่มีค่ามากกว่าชีวิตห่วยๆ ที่มึงเคยยอมทนอยู่ อย่าลืมว่าคนที่ไม่ครบสมบูรณ์ทางร่างกายยังลุกขึ้นสู้ได้ แล้วมึงที่มีครบทุกอย่าง มันไม่มีข้ออ้างอะไรอีกต่อไปแล้ว ความคุ้มค่าที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงิน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่มันคือการได้บอกตัวเองทุกเช้าว่า กูยังสู้ และกูเลือกไม่ยอมแพ้ เพราะสุดท้ายชีวิตมันจะไม่ถามมึงหรอกว่าเคยล้มกี่ครั้ง มันจะถามแค่ว่า มึงลุกขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า และคำตอบเดียวที่เปลี่ยนอนาคตได้คือ กูลุกแล้ว และกูจะไม่หยุด
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration